วันนี้นะครับแวะมาที่วัดพระประโทนนะครับนัดกับพี่คนหนึ่งไว้นะครับจะมาช่วยเติมฝันสร้างอนาคตให้กับเขาเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
ช่วง Dreamy เติมฝันสร้างอนาคต
สวัสดีครับพี่เพน
สวัสดีค่ะ
นี่นะครับผมนัดพี่เพนนะที่วัดพระประโทนตรงนี้นะฮะพี่ขายกาแฟมากี่ปีแล้ว
2 ปีกว่าค่ะ
2 ปีเมื่อก่อนขายอะไร
ขายลูกชิ้นค่ะ
ขายลูกชิ้นแล้วทำไมมาขายกาแฟฮะ
พอดีโรงเรียนเขาเลิกประมูล
อ๋อก็ไม่เราประมูลไม่มีอาชีพเลยเปลี่ยนอาชีพเลย
ใช่ ใช่เปลี่ยนมาขายกาแฟคนเดียวค่ะ
มีลูกกี่คนพี่ตอนนี้ เห็นบอกว่าตอนนี้ส่งลูกเรียนจะจบเลยแล้วนะ
ค่ะปวช
ปวชดีใจไหม
ดีใจค่ะ
ดูแลใครบ้างเนี่ย
แม่แฟน
ครับ
แล้วก็พ่อที่อยู่ที่บ้านพ่อกับแม่
พ่อ โอ้ พ่อกับแม่แล้วมีลูกอีก
มีแล้ว
โอ้ก็หนักเหมือนกันเนาะวันนี้ผมมาเนี่ยนะครับก็ต้องการจะมาช่วยพี่เห็นบอกว่าที่บอกเราภาระเยอะอยากจะให้เราช่วยแต่งร้านให้สวยหน่อยจะได้ขายดีๆกว่านี้
ค่ะ
เอาละต่อไปรถจะสวยขึ้นขายดีขึ้นเป็นจุดเด่นขึ้นพร้อมไหม
ค่ะ พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วผมแต่งรถให้เลยครับ แต่งร้านให้แล้วสวยถูกใจไหม
ถูกใจค่ะ
ถูกใจนะครับก็หวังว่าพี่นะครับจะมีอนาคตที่ดีนะครับแล้วก็มีเงินทองนะครับจากการค้าขายไว้ดูแลครอบครัวด้วยนะครับวันนี้ผมก็มีผลิตภัณฑ์ครีมเทียมดีมี่นะครับมอบเป็นต้นทุนนะครับเติมฝันสร้างอนาคตนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดยเติมฝันเต็มรสกับครีมเทียมดรีมมี่ ช่วงทัวร์ลงพุงสนับสนุนโดยเติมฝันเต็มรสกับครีมเทียมดรีมมี่
เทปพิเศษนะครับตี๋อ้วนตะลุยเซนไดนะครับวันนี้เรามีน้องบีมครับเชิญผมมาที่เซนได น้องบีมบอกว่ามาเซนไดมีที่เที่ยวเยอะเลยใช่ไหม
กินก็เยอะเที่ยวก็เยอะ
แล้วก็แบบว่าอร่อยสุดๆทั้งนั้น
ใช่
เราอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่อาคิอุนะคะ เป็นหมู่บ้านหัตถกรรมค่ะ เป็นตุ๊กตาแบบญี่ปุ่น เราจะได้วาดหน้าเองอะไรอย่างงี้
จากฝีมือตัวเอง
ใช่
ถ้างั้นเดี๋ยวเราเบาๆให้น้องบีมพาไปดูหน่อยนะอ่ะเชิญเลยค่ะ
ฮัลโหล
<laughs> ไม่ใช่
<laughs> นึกว่าไมโครโฟน
นี่เป็นตัวตุ๊กตานี่อาจารย์เซนเซ
เซนเซค่ะ
นะฮะ
はい、よろしく
ไฮ
お願いします
お願いします。
จะให้ลอกแบบตามนี้เลยก็ได้หรือว่าจะวาดเองก็ได้ค่ะ
たいと思います。
อ๋อ
ね。
ดูสิ ผ้านิดเดียวเอง สงสัยจะไม่รุ่งนะฮะ
かわいいね。
คาวาอิ
上手です。
อันนี้ห่วยเรียกว่าอะไรภาษา
これはちょっと
อาจารย์งง
อาจารย์บอกสุดยอดไปเลย
すごい。
มาอีกที่หนึ่งแล้วที่ไหนเนี่ยน้องบีม
ค่ะที่เซนไดนะคะก็จะมีวัดสำคัญสำคัญนะคะซึ่งวัดนี้ก็คือวัดไซโฮจิค่ะ
ไซโฮจิอ๋อมาที่นี่มาไหว้พระกัน
มากินเต้าหู้ <laughs> ค่ะ
เต้าหู้อยู่ไหนอะ
นู่น
กินเลยเนาะ
กินเลยค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมใหญ่กว่าหน้าน้องบีมอีกโอ้โหเบลอเตอร์เลย
อร่อย
กรอบนอกนุ่มใน ย้ายที่มาอีกแล้วมาในซอยนี้เรียกว่าอะไรอ่ะ
เรียกว่าเซนไดโยอิจิค่ะเป็น night market เป็นร้านประมูลปลาค่ะสุดะเซนเกียวเต็นค่ะ
เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในดีกว่าสุดะหรือชื่อไทยร้านสุดาปลาสดเชิญเลย <laughs> มา โอ้โหคุณผู้ชมครับวันนี้มาร้านนี้นี่เต็มเหนียวเลยโอ้โหร้านเนี่ยวัตถุดิบขนาดไหน โอ้โห นะฮะ
ใหญ่มาก
ใหญ่ๆทั้งนั้นปลาดิบต้องยังไงนะชิ้นใหญ่
ต้องชิ้นใหญ่
นี่อย่างเงี้ยดูดิ
ใหญ่มาก
คุณผู้ชมหนาอย่างนี้เลยดูรอบๆไม่มีการหั่นบางๆครับสุดยอดทำไมเขาถึงทำร้านแบบนี้
เพราะว่าเขา ก่อตั้งร้านขึ้นมาช่วงหลังแผ่นดินไหวอะค่ะ
สึนามิเนี่ยเหรอ
ใช่สึนามิก็อยากจะช่วยพ่อค้าที่ทำประมงอะค่ะในทะเลเซนได
อ๋อแต่ถ้าเกิดคุณอยากประมูลปลาต้องใส่หมวกมี number นี่723อุ๊ยอุ๊ยอย่าอย่าอย่าให้ดูว่าสดขนาดไหนนี่ตอนนี้พ่อค้าอะไรดูกันใหญ่เลยเมื่อกี้เอามาโชว์2ตัวนะครับปลาอาจิกับปลาไหลทะเล
ราคาทั่วไปก่อนทั่วไปของอาจิคือ 1,200 เยนตามตลาดแล้วก็
อ๋อ
ปลาไหลประมาณ 3,500 เยน
แต่ว่าเริ่มจาก100 เยนนะอ้าวเริ่มปลาอาจิแล้วครับ 1,600 1,700แล้ว
1,700 1,700
1,700 1,800แล้ว 1,800โอ้ จบที่ 1,800ครับเอาละตอนนี้เข้าสู่การประมูลปลาไหลทะเลตาเราบ้างแล้วเราอยากประมูล โอ้โห 2,000 2,000 เยน 3,000 เยนแล้ว 4,000 แล้ว 5,000 แล้ว โอ้โห ได้ไปแล้ว
เย้
โอ้นี่ตบมือให้ใหญ่เลยหารู้ไหมมีอยู่ 5,000 เราประมูลไป 7,000 เหงื่อตกเลย
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มาก จะไปสั่งย่างแล้วปลาไหลทะเลตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการช่วยชาวประมงด้วยนะครับหลังจากเกิดสึนามิเนาะ
ใช่ค่ะ
นะฮะอย่าลืมแวะมานะครับถ้าเกิดมาเซนไดน้องบีมอบให้เขาหน่อย
今日はどうもありがとうございました。タイのお土産です。あ、はい、ありがとうございます。よかったら使ってみてください。はい。
นะฮะก็ขอมอบครีมเทียมดีมี่นะครับไว้ให้ทำเครื่องดื่มอร่อยๆนะครับอริกาโตไซมา
กินฟรีเที่ยวฟรีกับทัวร์ลงพุงเพียงถ่ายรูปกับครีมเทียม Coffee Dreamy แล้วบอกมาเลยว่าฝันอยากกินอยากเที่ยวที่ไหน ส่งมาที่ตู้ปน33ปนจยานนาวากรุงเทพ10120 แล้วมาเติมฝันเต็มรถกับครีมเทียมดีมี่ด้วยกันนะครับ ร่วมสนับสนุนโดย Quality Express 02 277 8000 Hot Pot บุฟเฟ่นานาชาติ Mosquito Magnet Black Hole นวัตกรรมเพื่อชีวิตและสิ่งแวดล้อม เงินฝาก Youth Saving จากธนาคารออมสินโทร 1115
มาแล้วตัวที่เราประมูลนี่
โอ้
ปลาไหลย่างนะครับ
ย่างได้สวยงามมาก
โอ้ย่างได้สวยมากอ่ะคนละชิ้นก่อน 7,000 เยนย่างมาแล้ว หวานมาก
อร่อย
อร่อยนะ